สร้างหวังและสร้างงาน บันดาลความสำเร็จสม ความดีอันอุดม สำเร็จได้ด้วยความเพียร สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สร้างโอกาสและความหวังแก่เด็ก สตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการและประชาชนทั่วไป เอาใจมาใส่ใจในทุกกิจที่กระทำ ใจนี้จักน้อมนำให้สำเร็จบรรลุหมาย สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ร่วมแรงช่วยรัฐพัฒนาสังคม
การดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครมีด้านใดบ้าง
บทบาทการดำเนินงานของกลุ่มงานสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ภายใต้สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครที่ครอบคลุมการจัดสวัสดิการด้านผู้สูงอายุ และด้านการสงเคราะห์ผู้สูงอายุ ตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมกันค่ะ
การดำเนินงานด้านผู้สูงอายุ ภายใต้กลยุทธ์การจัดสวัสดิการให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุ ดำเนินการตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ว่าด้วยเรื่องการคุ้มครอง ส่งเสริม สนับสนุนสถานภาพ บทบาท และกิจกรรมของผู้สูงอายุ ประสานและติดตามงานทั้งในและนอกเขตกรุงเทพมหานคร กำหนดแนวทางเกี่ยวกับการคุ้มครอง การส่งเสริม และการสนับสนุนสถานภาพ บทบาท และกิจกรรมของผู้สูงอายุตลอดจนประสานงาน ติดตามผลการปฏิบัติงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของกรุงเทพมหานคร ให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จัดสวัสดิการผู้สูงอายุ โดยจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาศักยภาพ และการสร้างเครือข่ายร่วมกันให้แก่ผู้สูงอายุที่เป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุ ลูกจ้างประจำของกรุงเทพมหานคร ศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดง บ้านผู้สูงอายุบางแคสอง รวมทั้งผู้สูงอายุในเขตกรุงเทพมหานคร และสังกัดชมรมอื่นๆ การจัดสวัสดิการให้สมาชิกชมรมผู้สูงอายุ และสมาชิกของศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดง และบ้านผู้สูงอายุบางแคสอง ศูนย์บริการผู้สูงอายุดินแดง โดยรับผู้สูงอายุทั้งชายและหญิงที่ขาดที่พึ่งพิง อยู่ในภาวะยากลำบากในกรณีฉุกเฉินต่างๆ กายภาพบำบัด ฟื้นฟูสมรรถภาพ นันทนาการ จัดอุปกรณ์การออกกำลังกาย พบปะพูดคุยคลายเหงา แลกเปลี่ยนประสบการณ์ บ้านผู้สูงอายุบางแคสอง ดำเนินการให้บริการปัจจัยสี่ กายภาพบำบัด อาชีพบำบัด นันทนาการ ศาสนกิจ และฌาปนกิจ การสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาเดือดร้อนยากลำบากตามระเบียบกรุงเทพมหานครว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการจัดสวัสดิการและการสงเคราะห์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร่วมกับ ห้าสิบ สำนักงานเขตดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลในการจ่ายเบี้ยยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์และมาลงทะเบียนเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้การสงเคราะห์ช่วยเหลือขณะประสบภาวะเดือดร้อนลำบากเช่นค่าครองชีพเครื่องอุปโภคบริโภคการรักษาพยาบาลเป็นต้น สนับสนุนการดำเนินงานเครือข่ายเพื่อพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครชุมชน ประสานและสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานอื่นในกรุงเทพมหานคร บันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการสงเคราะห์ในการจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณีตามพระราชบัญญัติผู้สูงอายุพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บ สิบสอง เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์จึงมีความตกลงที่จะร่วมมือดำเนินการดังนี้ในเขตกรุงเทพมหานครและในส่วนภูมิภาคและสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเป็นหน่วยรับคำร้องและจ่ายเงินค่าจัดการศพผู้สูงอายุตามประเพณี
คุณค่าแห่งภูมิปัญญาจะสืบทอดสู่คนรุ่นหลังได้ หากผู้สูงอายุเต็มเปี่ยมด้วยคุณภาพ มีศักยภาพทั้งด้านร่างกายจิตใจ และได้รับการส่งเสริมพัฒนาอย่างเหมาะสม สวัสดีค่ะ
สร้างหวังและสร้างงาน บันดาลความสำเร็จสม ความดีอันอุดม สำเร็จได้ด้วยความเพียร สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สร้างโอกาสและความหวังแก่เด็ก สตรีผู้สูงอายุ ผู้พิการและประชาชนทั่วไป เอาใจมาใส่ใจในทุกกิจที่กระทำ ใจนี้จักน้อมนำให้สำเร็จบรรลุหมาย สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร ร่วมแรงช่วยรัฐพัฒนาสังคม สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร